ดับเบิลยู บี โอ ออกคำสั่งประมูลไฟชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นฟลายเวท โดยล่าสุดนั้นองค์กรมวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี โอ ได้ออกคำสั่งประมูลไฟชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นฟลายเวทของทางแอนโทนี โอราสโกกาเจ้าของตำแหน่งในรุ่นฟลายเวทกับทางโจนาธาน กอนซาเลสสำหรับแอนโทนี่ โอราสโคกาเขามีสถิติการชกชนะ เจ็ด ครั้งชนะน็อก ห้า ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้ง โดยเขาคว้าตำแหน่งแชมป์โลกที่ว่างในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยการเอาชนะริคุคาโนะในยกที่ สาม ที่ประเทศญี่ปุ่น โอราสโคกาเขามีอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเทรนเนอร์ของเขาก็คือรูดี้ เฮอร์นันเดส เขาฝึกซ้อมที่ลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา ส่วนทางโจนาธาน กอนซาเลส เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบแปด ครั้ง ชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง เขายังเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นไลท์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ และป้องกันแชมป์โลกได้ สาม ครั้ง ก่อนที่เขาจะยกเลิกการชกหลายๆ ครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับทางโจนาธาน กอนซาเลส เขาตั้งเป้าจะเป็นแชมป์สองพิกัดรุ่น ปัจจุบันเขาอยู่ภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์อแมนดา เซราโนนั่นเอง